ບັດນີ້ສຸກສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສັດທາໂຍມຜູ້ຟັງເທດ ໂປດສະຫຼັບພາກເລື່ອງລາວແລເທດສະໜາ ມື້ນີ້ເບີຍເບີກຟ້າແຈ່ມແຈ້ງທະລັງສີ ແສງສຸລິລົງສາຍສາດໃສ່ດິນຍາມເຊົ້າ ພູມໄພໃຕ້ນັ້ນໃນສູນສະຫຼັບເມກໝອກມາແລ້ວນັ້ນລົມຕອງກິ່ງຂະແໜງ ນຽດນຽດນ້ອມໜ່ວຍນາດສາຂາ ວາຍຸພັດອາກາດເຢັນຍາມເຊົ້າ ສາກຸນາເວົ້ານັ້ນແຊວສຽງເຈີຍຈອກ ຈິບຈັບຈາເຈີຍແຈ້ວ ສົນແຊວຄົວສະແຫວງ ພູມມະເນດນ້ອມເຄີຍກີບບຸບຜາ ຈັ່ງວ່າບຸນວຽນເວກະໄຕຈອນພົນເຕັນ ມີແຕ່ຝູງກຸນໂຕກ່ຽວເຊີຍຊົມພາສາສາດ ອີໄລກຸກລູກຫຼາຫຼອກຂ້າຄົນເຄຍຂີ້ຝອຍ ຝູງໝູ່ພຸດທະສາດເສືອສັງໂຄອຸ້ມບາດ ໂປດໄພບານເລື່ອງອາລາມເຈົ້າຜ່ອງໃສ ພຸດທະບໍລິສັດນ້ອມໄທຍະທານຕັ້ງຕໍ່ ຕັກບາດໄວ້ກະຫວັງສ້າງສວນພະລາມ ຈັ່ງວ່າສາສະໜາຕັ້ງເທຍລະຄັງ ໝັ້ນທ່ຽງບໍ່ໂອນງຽງໂຊເຊ ສະຖຽງໝັ້ນຢູ່ສະເໝີນັ້ນເທາະເດີ ສັດທາໂຍມ ມາອູມນອ ຈັ່ງວ່າຟັງເອົາເລີເຈົ້າຜູ້ສັງຂານຄອນ ຟັງບົດກອນໃນຮອດທ່ຽງ ໃນຕອນນີ້ອາດຕະມາ ນັນທະນາກອນ ນັກເທດບໍ່ທັນໄດ້ຮອດ 200 ປີ ຊິໄດ້ຈາປາກຕ້ານເປັນລາວແລເທດສະໜາ ม เทศน์ให้ดังโนขับฟ้า ว่าให้ขาดบทก่อน ย่อคำสอนพระสัมมาดอกกล่าวจาเห็นแจ้ง แปลงให้เป็นหัวข้อ พอจับใจได้คุณค่า ท่านผู้ฟังให้ตั้งท่า ฟังคักๆ จังสิฮู้และเห็นมองนั้นปองทาง ศาสนายังบ่ง้าง คนหน้าข้างนี้ของขอบบ่มองเห็นตัวตนพระธรรมคำแท้ ธรรมพระองค์เป็นของแน่ เป็นสัจจะถ้าพิสูจน์วิทยาศาสตร์พร้อมดอกยอมเว้าว่าแน่นอน โลกสีเครื่องสีคอนก็ตามแต่โลกาศาสนาคำสอนก็แน่นอนนั้นคงที่ละมีแต่ศาสตร์อยู่ในพื้นโลกานั้นละแปร สังขาราปวนแปรเกิดแล้วลาทับแล้วท้องบ่มีหม่องสิอยู่กิน เจ้ากะเดียนข้อยกะเดียนสิออดอ้อยหาธรรมนำบ่เห็นก็เลยทุกข์โทษว่าธรรมบ่มีแล้ว สิให้มีหยังแล้วแนวนำมาบ่ถืกซอง คันแม่นธรรมถูกต้องรับรองได้ดอกว่าดี คำสั่งสอนยังอยู่เที่ยงที่ดี บ่มีแพ้แปรผันดอกพ่อเอ้ย ดอกแม่เอ้ย เส้นสติสมาธิถ้าหากมีก็ดีแท้ ลองเบิ่งแม่เจ้าสิทำการสร้างแนวใดใดก็แล้วแต่ สติเจ้าอย่าได้แว สมาธิต่อตั้งกะหวังได้เจ้าแน่นอน ให้เจ้าคิดเบิ่งเด้อ คิดเบิ่งคนขับรถ ถ้าหากใจบ่อนบ่ตั้งต่อรู้ถนน ยังกะสนกันเลแลกมาลายตายเสียน กินบ่มีสติตั้งกะตึงตังสินทา คือพวกกินสุรา คุมสติบ่ได้กะเมาแงนดอกแงนกาย อันนี้นั้นบ่แม่นเว้าพื้นฮ้ายดอก เห็นหลายมาหลายหน เฒ่าจนหนังยานกะเล่าพานมัดเมาแล้ว เสียงแจ๋วแจ๋วซุมผู้สาวเขาเอิ้นเดินนำทางว่ามาแต่ไสละคุณพ่อ เบิ่งเพิ่นจ่มวอวอว่าอีห่ากินคอมึงเอ๋ ย มาสั่งเอิ้นกูว่าพ่อ สั่งบ่เอิ้นกูว่าพี่ กูนี่ได้หนุ่มคืน อันนี้นั้นบ่แม่นอาตมาเว้าพื้น อยากให้ตื่นเตือนสติดอกพ่อเอ้ย ดอกแม่เอ้ย จั่งสิดีเห็นธรรมบ่อนพระองค์เพิ่นสอนว่า โอ้ สังขารเฮาบ่รอท่าดอกกายานับมื้อแก่ ทำไว้แน่ความถูกต้องเสียนมองปองเจริญ ถ้าทำดีบ่จำเป็นจะต้องเอิ้นนั่นนอดน้อยหาทำ หากสินำไปเองดอกอิ่มเองเกษมสาร อีกบ่นานก็คงม้วยมรณังยังบ่อยู่ แข้วกะสิคู่ แอวกะสิส่ง แขนกะโจ้งว่ากงกาย เจ้าเห็นบ่โยมเอ๋ย เจ้าเห็นบ่ รถมันแล่นหลายๆ นั่นฝักไฟเต็มถนน บ่ทันดนกะคงพัง แล่นบ่เป็นกะตายแน่ เขาเฮ็ดไม้มันเวียงนำถนนกะล้นดัง ตอนแรกๆ กะหากบ่ทันพัง บรรทุกหยังกะว่าของของเขากะใส่หลาย คันต่อมาจั่งแม่นมันขี้ลาย แล่นโดดเป่ากะยังเซกะตาเป ไปเก็บโนดได้เคิ่งทางกะเต็มเปง พวกบุลองบุเลง จักดุมล้อกะตำตอดูดโป่ง เป็นอีเขียวนอนทง พ่อใหญ่อุ้ยบ้านโคกน้อยไปทำข้างบักถั่วดอม อันนี้นั้นบ่แม่นอาตมา คิดพ้อมาว่าขึ้นลอยๆ เฒ่าศรีจันทร์บ้านหนองหอยได้ออกคอพอแฮงแล้ว แม่ใหญ่คำบ้านหนองแห้วไปทำข้างหมากต้น คือจั่งหนึ่งก็คือดีกว่าคนตายแล้วทำประโยชน์ได้เหลือข้างวางคง เว้าตามตรงความจริงแล้ว รถกับคนนี่บ่ต่าง สังขารารูปร่างเปรียบกันดูเบิ่งแล้วก็คือดามเจ้าดังกันนะ